เปิดตัวสุดว้าวฮือฮาสนั่นโซเชียลไปเลยค่ะ เมื่อดีเจเพชรจ้าวิเชียรอดีตสามีของนิวเคลียร์หรรษาขับรถสปอร์ตสุดหรูไปส่งสาวสวยออร่าจับ มีนารินาฉัตรอมรชัย มิสแกรนด์นครราชสีมา 2023 เข้ากองประกวดของเหล่าสาวงามทั้ง 77 จังหวัดของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ท่ามกลางสายตาของงานจับจ้องมาที่ดีเจเพชรจ้ากับมีนากันใหญ่ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงกันนะแต่งานนี้บรรดาขาเผือกนักสืบโซเชียลไม่ต้องตามสืบแล้วจ้า เพราะสาวมีนาออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยว่าใช่แฟนใหม่ของดีเจเพชรจ้าหรือเปล่า เรียกว่าถูกจับตามองกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะ กับเรื่องราวหัวใจของดีเจเพชรจ้า อดีตสามีของนิวเคลียร์หรรษาซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคุยกับสาวคนใหม่อยู่ แถมนิวเคลียร์ก็เคยเห็นสาวคนใหม่ของอดีตสามีแล้วด้วย และเป็นคนช่วยสแกนสาวที่จะเข้ามาในชีวิตของอดีตสามี แต่ทั้งนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้าก็ไม่ปริปากแม้แต่น้อยว่าสาวคนใหม่ของดีเจเพชรจ้าเป็นใครกันแน่ กระทั่งเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมากลับมีกระแสฮือฮาไปทางโลกโซเชียล เมื่อมีรถสปอร์ตสุดหรูคันหนึ่งขับรถเข้ามาในกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 แต่พอคนขับรถสปอร์ตเปิดประตูออกมาทำเอาหลายคนอึ้งหนัก เพราะหนุ่มคนนั้นก็คือดีเจเพชรจ้าวิเชียรอดีตสามีของนิวเคลียร์นั่นเอง จากนั้นดีเจเพชรจ้าก็เดินไปเปิดประตูฝั่งคนนั่ง แล้วมีนามิสแกรนด์นครราชสีมา 2023 ซึ่งมาในลุคชุดราตรีเกาะอกสีแดงออร่าจับ ได้ลงมาจากรถของดีเจเพชรจ้าท่ามกลางสายตาจับตามองกันใหญ่ว่าทำไมดีเจเพชรจ้าถึงมาส่งมีนาถึงกองประกวด และความสัมพันธ์ของมีนากับดีเจเพชรจ้าเอ๊ะยังไงกันนะ ใช่แฟนสาวของดีเจเพชรจ้าหรือเปล่า แต่พอส่องใน Instagram ของนิวเคลียร์หรรษาในวันเดียวกันกับที่อดีตสามีดีเจเพชรจ้าไปส่งมีนานั้น กลับพบว่านิวเคลียร์ได้โพสต์ IG Story รัวๆ ขณะไปเช็คดวงกับอาจารย์อุ๋ยชนิษฐาหมอดูคนดังพร้อมกับเขียนข้อความว่า พูดเลยว่าช็อกอาจารย์เข้ามาในหัวหนูใช่ไหม และเหมือนมานั่งเมาส์กันมากกว่าค่ะ แต่คือสุดจริงๆ แต่ไม่มีการพูดหรือโพสต์ถึงเรื่องของสาวคนใหม่ของดีเจเพชรจ้าแต่อย่างใด ล่าสุดมีนาไม่ปล่อยให้สงสัยนาน ออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงสถานะกับดีเจเพชรจ้า โดยมีนาเปิดใจว่าจริงๆ ตัวเองรู้จักกับดีเจเพชรจ้าอยู่แล้ว และรู้จักกันมานานมากแล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ถ่ายซิทคอมและซีรีส์ด้วยกันกับพี่เพชรจ้า จึงขอยืมรถสีแดงของพี่ดีเจเพชรจ้ามาในกองประกวด ด้วยความที่หลายคนบอกว่ามีนาเหมือนดาราจีน จึงอยากทำอะไรให้มีความเป็นจีน แต่พี่เพชรจ้าขออาสาขับรถมาส่งให้เอง พร้อมยืนยันความสัมพันธ์กับดีเจเพชรจ้าไม่ได้เป็นคนพิเศษ ให้เรียกว่าลุงกับหลานดีกว่า เพราะว่าตัวเองรู้จักดีเจเพชรจ้าตั้งแต่ยังเรียนมัธยมและเคยถ่ายละครด้วยกัน ส่วนสาเหตุที่พี่เพชรจ้าขับรถมาส่งนั้นด้วยความที่ตัวเองประกวดทั้งที ครั้งเดียวในชีวิตจึงอาสามาส่งและเคลียร์คิวให้น้อง รวมถึงให้กำลังใจ ซึ่งถ้าตัวเองคุยกับพี่เพชรจ้าจริง ก็คงจะอยู่เงียบๆไม่ให้มาส่งแบบนี้หรอก และไม่กลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าเป็นการเปิดตัวคบหาดูใจกัน เนื่องจากถ้าเปิดตัวจริงก็คงไม่เปิดตัวในงานอะไรอย่างนี้ และขอถามพี่เพชรจ้าก่อนว่ารอบต่อไปจะมาเชียร์ไหมเนื่องจากพี่เขาค่อนข้างงานเยอะ เรียกว่ามีนาออกมาเคลียร์ชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า สถานะกับดีเจเพชรจ้าเป็นแค่ลุงกับหลานเท่านั้น และไม่ได้เป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ของดีเจเพชรจ้าอย่างที่หลายคนคิดกันค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ